เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ในโอกาสต่อไปนี้ ขออนุญาตนำเสนอประวัติของผู้ขอรับการประเมิน ดังนี้ ประวัติของผู้ขอรับการประเมิน ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางดวงใจ นันตเสน ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบัวงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 17 กันยายน ปีพุทธศักราช 2516 ปัจจุบันอายุ 40 ปี ชีวิตสมรส สมรสกับจ่าตำรวจธนวัฒน์ นันตเสน ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 225 อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีบุตรสองคนคือ เด็กหญิงน้ำทิพย์ นันตเสน และเด็กชายธราเทพ นันตเสน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา จากสถาบันราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 26 กันยายน ปีพุทธศักราช 2550 ที่โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ อำเภอนาจะหลวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ต่อมาย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านบัวงาม อำเภอเดชอุดม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 เมื่อวันที่ 11 เมษายน ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 6 ปี ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ ตอนที่ 1 การมีวินัย นางดวงใจ นันตเสน เป็นบุคคลที่มีวินัยในตนเอง รักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนตั้งอยู่ในระเบียบวินัย และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางดวงใจ นันตเสน ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะ และรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานจนประสบผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น มีความกตัญญูต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณ และยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางดวงใจ นันตเสน เป็นบุคคลที่มีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม โดยรู้จักนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต พอมี พอกิน มีเหตุมีผล ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น รู้จักเก็บออม และยังส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้ชุมชนประหยัดและอดออม โดยการเป็นกรรมการและเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์หมู่ที่ 14 บ้านบัวงาม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางดวงใจ นันตเสน เป็นบุคคลที่มีความศรัทธาในวิชาชีพครูอย่างยิ่ง ให้เกียรติผู้อื่น และมีความสามัคคีในหมู่คณะเป็นอย่างดีตลอดมา จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ยึดมั่นในอุดมการณ์ของครู โดยประพฤติปฏิบัติตนเพื่อยกระดับวิชาชีพให้สูงขึ้นทุกวิถีทาง เป็นต้นว่า เข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้ ติดตามความรู้ทางวิชาการ และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพของตนเสมอมา ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางดวงใจ นันตเสน เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การสอนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เต็มหลักสูตร อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี ให้ความเสมอภาคแก่นักเรียนทุกคนเท่าเทียมกัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้รู้จักอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เป็นผู้มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและชุมชน ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน นางดวงใจ นันตเสน เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการศึกษาเอกสารทางวิชาการ เอกสารหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร โครงสร้างหลักสูตร และกำหนดหน่วยการเรียนรู้ และนำมาจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน โดยการยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข และมีคุณธรรม นอกจากนี้ยังมีการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ การพัฒนาตนเองและการศึกษาค้นคว้าเป็นสิ่งที่จำเป็น ในฐานะครูผู้สอน นางดวงใจ นันตะเสน ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความก้าวหน้า ทันต่อเหตุการณ์ และวิวัฒนาการของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดยนางดวงใจ นันตเสน ได้เข้าร่วมประชุมทางวิชาการ อบรมสัมมนา และศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาใช้พัฒนางานในหน้าที่ พัฒนาตนเอง และพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ณ โอกาสนี้ผู้รายงานขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ